สหายสายเขียว หรือว่าบัณฑิตนะครับ ท่านอาจารย์มหาแดง ซึ่งเป็น ท่านอาจารย์โรงเรียนบรรลบวิทยา พอดีวันนี้นะครับมีข้าวบ้าง ก็เลยมาเยี่ยม เช่นเคยที่ทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดิน จากไว้ทุ่งนาพาฝันนะครับ ก็เลยถือเอาบรรยากาศนะครับ เป็นธรรมชาติ สวรรค์บนดินแท้ๆนะครับ มาฝากพี่น้องกัน ในคลิปนี้นะครับ ไม่ว่าสหายสาย เขียวสายรบพิเศษนะครับ หรือว่าสายมวย หรือว่าสายคลิปเลียวของเราที่ดูอยู่ตอนนี้ ทุ่งนาพาฝันนี้นะครับ ไม่ขาดพี่น้องไม่ขาดมิตรสหายหรอกครับวันๆนะ แม้แต่บางท่าน คนสติไม่ดีเขาก็ยังมา เพราะว่าเขามาแล้วเขาอบอุ่น เขามีความสุขนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ นักปราชญ์หรือว่าท่านอาจารย์นะครับ ที่อยู่ที่สอนอยู่ที่โรงเรียนบรรลบวิทยา ให้ปราศัยหรือว่าพูดคุยกับพี่น้องที่ FC จ่าไหวนะครับผม เนี่ยสักนิดนึงครับสำหรับคลิปนี้ครับผม เดี๋ยวเจอท่านอาจารย์ครับ วันนี้เรามาสบายสบายอาจารย์
ครับอ่ะชนกาแฟก่อนพี่จ่า
เพิ่มแพ้ครับ
ชนกาแฟเลย ครับผม
ขอบคุณครับ
เห็นมุมอยู่เนาะมุมกาแฟครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ FC พี่จ่าไหวนะครับ แล้วก็สหายสายเขียวทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ อากาศดีมากนะครับอากาศดีเย็นชุ่มชื่นนะครับฝนหน้า ฝนก็มีเขาว่าจะตกนะครับ แต่ เข้ามาทุ่งนาพาฝันแล้วก็รู้สึกว่าเราได้สูดไอนะครับของความเงียบสงบนะครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้น พี่จ่าถือว่าเนรมิตพื้นที่ทุ่งนาตรงนี้นะครับ ที่เป็นทุ่งนาว่างเปล่านะครับ ให้เป็นสถานที่พักผ่อนนะครับ สถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ เขาเรียกว่าเกษตรผสมผสานนะครับ ถือว่าเป็นต้นแบบนะครับของชาวอำเภอน้ำเกลี้ยงอำเภอใกล้เคียงนะครับ ในการที่จะไม่ได้จะได้มาดูนะครับ พี่จ่าเนี่ยตั้งแต่ ออกจากทหารมานี่รู้สึกจะมีความสุขนะครับ เพราะว่าความสุขอะไรความสุขเกิดจาก ความเป็นอิสระจากในระบบนะครับ ถ้าอยู่ทำงานในระบบต้องตอกบัตรนะพี่จ่า
ตอกบัตรครับผมตอกบัตรครับ
ต้ องตอกบัตรนะครับ ตอกบัตรเข้าตอกบัตรออกนะครับ เราต้องทำงานตามคำสั่งนะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนกับพี่จ่าได้ออกจากกรอบความคิดเดิมๆนะครับมา
ครับ
เนรมิตในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำก็คือ ทุ่งนาพาฝันนะครับ สร้างสวรรค์บนดินนะครับ รู้สึกว่าพี่จ่าเป็นคนที่สละได้แล้วนะครับ ก็คือสละความเป็นอิสระจาก การต้องทำงานประจำนะครับ เดี๋ยวนี้มาเป็นนายตัวเองนะครับ อยากขยันตอนไหนนะครับก็ขยันนะครับวันไหนที่ แดดจัดนะครับพี่จ๋าก็ จะทำงานในร่มนะครับเหมือนกับ ทำงานเหมือนไม่ได้ทำงานนะครับถือว่า เป็นสิ่งที่ เพื่อนนะครับ สหายหรือบางคนก็จะโหยหานะครับ อย่างมีอิสระเสรีภาพ แต่ว่าตอนนี้พี่จ่าได้ทำให้เป็นตัวอย่างนะครับ ว่าความสุขที่เกิดจากความมีอิสระเสรีในการทำงานนะครับ ทำงานในสวนตัวเองนะครับทำงาน สร้าง ที่นาว่างเปล่านะครับ ให้กลายเป็นแหล่งพักผ่อนนะครับ แหล่งอาหารนะครับ แหล่งก็ ถ้าเข้ามาจะได้ยินเสียงโซลาร์เซลล์นะครับพี่จ๋าตอนนี้นะครับ ไม่ต้องเสียค่าไฟ
ไม่เสียค่าไฟครับ
ครับ ไม่ต้องเสียค่าไฟเปิดตลอดทั้งวันนะครับเปิดตลอดทั้งวันไม่ต้องเสียค่าไฟนี่ถือว่าเป็นอิสระจากการ ต้องไปใช้ไฟฟ้าแล้วนะครับ ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ แสงอาทิตย์ขนาดว่าวันนี้แสงแดดจะไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ก็โซลาร์เซลล์ก็ยังทำงานนะครับได้ดีนะครับ เสียงน้ำจากโซลาร์เซลล์นะครับหรือรู้สึกว่ามีความอบอุ่นนะครับ เพื่อน FC นะครับท่านไหนอยากจะเข้าแวะมาเยี่ยมนะครับ มาเยี่ยมชมบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ มาเยี่ยมชมบรรยากาศที่ว่า เป็นสวรรค์ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่เราสร้าง ด้วยสองมือของเราเองนะครับ บางครั้งอาจจะอยู่ในจินตนาการหรืออยู่ในความฝันนะครับ แต่ตอนนี้ นะครับพี่จ๋าทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าสิ่งที่พี่จ๋าอยากทำในความฝันนะครับ ตอนนี้มาลงมือทำนะครับเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ต้นไม้ก็ เริ่มเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับเข้าปีที่3นะครับ ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่นะครับ ต้นจามจุรีหรือต้นฉำฉาบ้านเรานะครับ 3-4 ต้นนะครับ ก็เป็นร่มเงาได้อย่างดีนะครับ วันนี้ก็อากาศดีนะพี่จ๋า
อากาศดีมากครับผม
แวะมาจิบกาแฟกับพี่จ๋าถือว่าได้พักผ่อนได้แลกเปลี่ยนความรู้นะครับ
ครับ
แล้วก็ มาชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกเหนื่อยๆแล้วเราได้มาอยู่กับธรรมชาติเรารู้สึกจะ เหมือนกับเราได้ชาร์จแบตนะพี่จ๋า
ครับ
พลังใจหรือกำลังใจหรือแนวความคิดของเราก็อาจจะเข้มแข็งขึ้นนะครับ เหมือนกับ เราอยู่ในสังคมที่วุ่นวายนะครับ แต่เราไม่ได้อยู่ตรงนี้เหมือนกับเราได้พักผ่อนทางจิตนะครับ
ครับ ครับ
เงียบสงบเป็นธรรมชาตินะครับ
ครับผม
บรรยากาศดีนะพี่จ๋าชนอีก
บรรยากาศสุดยอดมากหนึ่งชนครับโอ้โห
กาแฟก็ครับผม
กาแฟนะครับกาแฟนะครับกาแฟนะครับ
ก็ ท้ายๆนะครับ ก็จะให้พี่จ๋าได้ สรุปนะครับว่า ที่ได้มีโอกาสแวะมาสนทนามาเยี่ยมเยือนนะครับ แล้วก็ FC บางท่านนะครับ อยู่ใกล้เรือนเคียงจากจะมาดูนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับว่าเราสามารถที่จะไปเนรมิตท้องนาของเรานะครับ ให้กลายเป็น สถานที่พักผ่อนให้เป็นสถานที่แหล่งอาหารนะครับ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ในขณะเดียวกันแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยด้วยนะพี่จ๋าเนาะ
ครับครับ ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะครับ มีความสุขนะครับ
ครับ ครับ ก็ขอบคุณสำหรับท่านอาจารย์นะครับหรือว่าบัณฑิตนะครับที่นะครับมาให้ปราชญ์กับผู้ที่กำลังจะศึกษาหรือว่าผู้ที่มีจิตใจหรือผู้ที่มีความตั้งใจที่จะนะครับ เดินตามรอยพ่อวิถีแห่งความพอเพียงหรือว่า สร้างสวรรค์บนดินไว้กับพื้นที่นาของเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยจ่าไหวสร้างขึ้นเพื่อที่จะนะครับ เป็นสถานที่ เที่ยว สถานที่กิน สถานที่พักผ่อนนะครับ ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนนะครับ ถ้าเราจะกินเราก็ไม่ต้องซื้อที่ไหนถ้าเราจะเที่ยวเราก็ไม่ต้องเที่ยวที่ไหน
อืม
อยู่ที่ทุ่งนาพาฝันมีที่เที่ยวนะครับอยากดูอะไรนะครับมีนะครับ
อืม
แล้วก็ นอนตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปเช่านะครับ อนาคตข้างหน้าหรือว่าความฝันข้างหน้าอาจจะมีรีสอร์ทหรือว่าไม่ใช่รีสอร์ทหรอกครับพี่น้องเรามาปั๊บไม่อยากกลับก็นอนตรงนี้เลย
โฮมสเตย์เนาะ หรือถ้าไม่ใช่หน้าฝนเนาะก็เป็นกางเต็นท์เนาะ
ครับ ครับผม กางเต็นท์ครับผมครับ
day camp day camp ตั้งเต็นท์นะครับ
อยู่ตรงนี้เลย ครับผมอยู่ตรงนี้เลยครับ
ตั้งเต็นท์นอนนะครับ ถ้าพี่จ่าไหว ถูกแจ็คพอตรางวัลที่หนึ่งบ้างอ่ะอาจจะทำโฮมสเตย์นะครับ
ครับผม
โฮมสเตย์โอ้มีจุ
ครับ
ดเช็คอินหรือจุดชมวิวหลายจุดเลยเนาะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องต้องถ้ามีอย่างว่าแหละครับ
พี่จ่า
คนเราต้นทุนมันต่างนะครับ
อืม
บางคนมีเงินอยู่แล้วเนี่ยเนรมิตแป๊บเดียวก็ได้นะครับ แต่มันก็ ต่างกับคนที่ไม่ค่อยมีตังค์แต่ว่าเนรมิตมาแต่ละอย่างกว่าจะได้มานี่มันมีคุณค่ามหาศาล นะครับ และก็มีความภูมิใจนะครับ ผมเนาะผมอยากจะให้เป็นสื่อที่จะให้พี่น้องของเราคนที่ยังต้นทุนต่ำหรือยังไม่มีตังค์นะครับ ยังมีทุนเล็กๆน้อยๆก็ค่อยๆทำนะครับ
อืม
นี่มันคือสวรรค์บนดินนะพี่น้องนะสวรรค์บนดินจริงๆครับ พี่น้อง ผมอยากให้พี่น้อง
เข้ามาชมแล้วจะได้เห็นเนาะ
ของเรานี่มาสัมผัสนะครับ มาสัมผัสบรรยากาศตรงนี้นะท่านจะรู้สึกว่า ท่านเครียดมาจากที่ไหน ท่านเครียดมาจากสอนเด็กนักเรียน ท่านเครียดมาจาก เมียด่า ท่านเครียดมาจากอันนั้นถ้ามาตรงนี้จะลืมหมดพี่น้อง ลืมพี่น้องไม่ว่าสายใดนะครับ
ไม่มันพี่จ๋าไม่ต้องอันนี้นะ
นะครับ
มานั่ง2 ชั่วโมงรู้สึกว่ามันแวบเดียวนะเพราะว่าอะไรมันนั่งแล้วมันมีความสุข
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เวลามันเหมือนกับเดินเร็วนะครับถ้า
แป๊บเดียวจะรีสอร์ทอีกแล้ว
ใช่ เนี่ยมาหาพี่จ๋าว่าประมาณ2 ชั่วโมงนี้แวบเดียวนะครับ
ครับผมแป๊บเดียว
จะถึง2 ชั่วโมงแล้วเพราะว่าไงมันมานั่งแล้วรู้สึกสบาย
แต่ผมยังไม่ให้กลับผมจากตอนนี้นะครับ เป็นคลิปยาวหรือจง YouTube เก็บไว้เป็นความทรงจำวันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับอาจารย์
วันที่18นะครับ18 กรกฎาค
18 กรกฎาคมนะครับ
ม 2566
66ครับผมวันนี้จะบันทึกไว้ในช่อง YouTube นะครับเนี่ยช่อง YouTube มาคุยมาปรึกษากันนะครับ
อืม
ทางค่า ที่จะไว้บันทึกไว้ในช่อง YouTube นี่ไม่ได้หวังกดไลค์กดไม่ได้หวังยอดไลค์อะไรนะครับ แต่เพียงแต่ว่าจะบันทึกไว้เป็นความทรงจำนะครับบันทึกไว้เป็นความทรงจำที่เก็บไว้ให้ลูกๆหลานๆดูก่อนที่ ทุ่งนาพาฝันอนาคตข้างหน้าก่อนที่จะพัฒนาขึ้นหรือจะมีรีสอร์ทจะมีอะไรแต่ก่อนก็เป็นอย่างนี้
อืม อืม
นะครับ ต่อไปอนาคตข้างหน้าไม่แน่นะครับ ที่นี่มันจะเป็นสถานที่ที่โอ้โหเจริญมากพี่น้องเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมว่าคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะยุติไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณสำหรับ FC ท่านที่ติดตามนะครับ ก็เราก็จะลากันไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันอาทิตย์คลิปหน้านะครับผม
ครับผม
บ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม